สวัสดีค่ะคุณใบตองแห้งวันนี้เรียกได้ว่าช่วงนี้การเมืองร้อนแรงและระอุจริงๆ
มันศึกสองด้านไงฮะ ศึกสองด้านที่ตีกระหนาบรัฐบาล
ค่ะ
นะครับก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ม็อบด้านหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็ตีแบบตีกรอบแบบพยายามจะ
ค่ะ
ไม่ให้มันมีทางออกตามวิถีประชาธิปไตย
หลายคนบอกโอ้ตอนนี้มาถึงทางตันของรัฐบาลแล้วจะเดินหน้าต่อไปได้ไหมจะยุบสภาไหมแต่เมื่อสักครู่รู้อยู่แล้วยุบไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าจะต้องมีการซักฟอกรัฐบาล
คือ เราต้องมองคำพิพากษาของศาลก่อนคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
คำวินิจฉัยของศาลเนี่ยจริงๆมันมาแบบ พูดได้ว่ารับลวงพลาง
ค่ะ
นะครับ ก็คือไปอ้างเรื่องกระบวนการอ้างเรื่องอะไรที่มันไม่ชอบเสียบบัตรแทนกันอะไรต่างๆซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องสาระนะครับสาระมันอยู่ที่ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สองก็คือบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยผิดนะฮะแล้วก็จะต้องถอดถอน312 สสสวนะฮะ เพราะว่าเรื่องกระบวนการเนี่ยอ้างไม่ได้เลย312 สสสวนี่ผิดเหรอ ผิดกับกระบวนการเหรอครับมีคนเสียบัตรกัน3คนคุณบอกว่าผิดทั้ง310คนต้องถูกถอดถอน เนี่ย มี อ้างว่าใช้ร่างไม่เหมือนกันแต่ร่างตัวไหนคือร่างที่อภิปรายในสภา ร่างที่อภิปรายในสภาก็คือร่างตัวที่ผ่านมาทั้งหมดนี้นะครับ ร่างตัวหลักที่เราต้องใช้ก็คือร่างที่ใช้อภิปรายในสภา แล้วถามว่า312คนนี้เขาไปผิดตรงไหน ไอ้ตัวร่างไม่เหมือนกันที่พูดเนี่ยมันเขาผิดตรงไหน เขาไม่ได้ผิดเขาก็ยึดถือร่างที่อภิปรายในสภา แล้วบอกว่าประธานไปตัดสิทธิ์ของ ผู้แปรยติ50 กว่าคน
ค่ะ
เอาสมมุติว่าเรายกประเด็นว่าประธานผิดไม่ผิดไปก่อนความจริงมันเป็นอำนาจประธานไม่ใช่เรื่องที่ศาลจะไปชี้
อ่า ค่ะ
ถ้าศาลชี้แบบนี้ต่อไป ประธานสภาเนี่ยจะต้องเปิดอภิปรายให้ฝ่ายค้านอภิปราย100 วันเพราะไม่งั้นขัดรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ทีนี้แต่ประเด็นว่าถ้ามันผิดก็ผิดที่ประธานสภาใช่ไหม
อืม
ยกไปก่อน
ค่ะ
แต่ถามว่า312คนก็ผิดตรงไหน ทั้งหมดนี้เนี่ยคำวินิจฉัยนี้ไม่ได้มีเหตุผลที่จะนำไปสู่การถอดถอน312 สสสวเลย
อืม
แต่ทำเพื่ออะไรเพื่อให้มีการ ไปยื่นเรื่องให้ปปช.ถอดถอน
ค่ะ
ถ้าปปช.ถอดถอน312 สสสวมันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดสุญญากาศของอำนาจใช่ไหมครับ
อืม
ขณะที่เกิดสุญญากาศของอำนาจด้านนี้ใช่ไหมที่ปปช.อ้างคำพิพากษาของศาลซึ่งปปช.สามารถอ้างได้ทันที
ค่ะ
โดยอ้างมาตรา216แบบที่อาจารย์สุรพลอาจารย์สมคิดอะไรพูดกันตะกี้เนี่ยนะครับ
อืม
อ้างได้ทันทีปุ๊บแล้วก็อ้างว่านี่คำวินิจฉัยของศาลสมบูรณ์ละ มีมูลชี้มูล มันอาจจะยังถอดถอนไม่ได้ทันทีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
312คนหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
มันก็เกิดอะไรมันก็เกิดสุญญากาศทางการเมืองและขณะเดียวกันม็อบด้านนี้ก็กระหนาบใช่ไหมฮะ ม็อบด้านนี้ก็กระหนาบก็เรียกร้องให้ลาออก
ค่ะ อืม
สังเกตไหมทำไมเรียกร้องให้ลาออก ผมบอกว่าถ้าคุณยึดหลักความชอบธรรมจริงๆที่ตั้งแต่ต่อต้านพรบนิรโทษกรรมนะครับ ต้องเรียกร้องให้ยุบสภา ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่
เพื่อจะมาเลือกตั้งกันใหม่
แต่นี่เขาไม่ได้เรียกร้องให้ยุบสภา
เขาให้ลาออก
เขาให้ลาออก แล้วลาออกเนี่ยตามกระบวนการมันต้องทำอะไร
ก็ต้องมีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
มาก็คือต้องประชุมสภาเพื่อเลือกนายกคนใหม่
ประจำสภา
แล้วผมถามว่าถ้าประชุมสภาไม่ได้ เพราะว่า312สสสวเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ไม่ครบองค์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็อ้างว่าเป็นสุญญากาศนายกลาออกแล้วใช่ไหมฮะนายกลาออกแล้ว เลือกรัฐบาลใหม่ไม่ได้ใช่ไหมฮะแล้วคุณแทรกอะไรได้
ค่ะ อืม
คุณแทรกอะไรได้หมดเลย ขออะไรแบบเดี๋ยวก็จะแบบว่าเดี๋ยวก็จะเรียกร้องอันนู้นอันนี้เดี๋ยวเอามาละไอ้วิธีการนอกระบอบทั้งหลายที่จะมาล้มรัฐบาลเนี่ยมันจะโผล่เข้ามาด้วยการกดดันให้นายกลาออก
ค่ะ อืม อืม
แทนที่จะเรียกร้องให้ยุบสภาเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนเลยวันนี้สุเทพเผยไตละ
ค่ะ
เผยไตแล้วว่าต้องการบีบให้นายกลาออกโดยที่ขณะเดียวกันปปช.ก็จะทำให้สภาเป็นอัมพาต
อืม
นะครับ
มองอย่างนี้ต่อไปยังไงล่ะคะ
มองอย่างนี้ก็คือเขาก็ต้องการจะล้มรัฐบาลโดยวิธีการแบบที่
แน่นอนอยู่แล้วแต่
ด้วยวิธีการที่ไม่ใช่วิถีประชาธิปไตย
อ่า ค่ะ
แล้วเขาจะทำอย่างไรนี่เดี๋ยวเราคอยดูผมก็ยังไม่อยากจะมองว่า เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ค่ะ
เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะใช้วิธีไหนแต่นี่คือสิ่งที่มันจะต้องทันกัน
ค่ะ
แล้วผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าสภาจะต้องยืนยันตามที่ศิระเสนอก็คือประชุมรัฐสภานะฮะลงมติไม่รับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม ศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยใช้อำนาจผิด
ค่ะ อืม
แล้วก็เมื่อรัฐสภาลงมติเนี่ยนะครับอำนาจเรามี3ฝ่าย
ค่ะ
นะฮะอำนาจตุลาการอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารเมื่ออำนาจนิติบัญญัติลงมติว่าไม่รับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญแล้วอำนาจบริหารคือรัฐบาล ก็สามารถที่จะเลือก ยืนข้าง อำนาจนิติบัญญัติใช่ไหมฮะแล้วก็เห็นว่าปฏิเสธคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ นะส่วนปปช.จะอยากไปเชื่อคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญก็เชิญ นะครับแต่ว่าเราไม่ยอมรับการที่จะถอดถอนใช่ไหมฮะ ก็สู้กันแบบนี้คือสู้เลยแล้วทีนี้อำนาจบริหารยืนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อำนาจบริหารยืนอยู่ตรงนี้แจ้งจับศาลรัฐธรรมนูญสมมุติมีคนแจ้งจับอะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดี
ค่ะ
นะครับส่วนศาลเขาจะว่าไงเดี๋ยวดูเขาอีกทีหนึ่ง
อืม
นะแต่ว่าหมายถึงว่าการยืนหยัดอำนาจนี้ก็คืออำนาจบริหารจะต้องยืนอยู่ใครไม่ฟังคำสั่งของอำนาจบริหารเนี่ย ปลดได้เลยใช่ไหมฮะมันต้องเล่นแบบนี้คือผมคิดว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันก็คือว่า
ค่ะ
คุณไม่สู้คุณก็ตายอยู่ดี นะ
อยู่นิ่งไม่ได้แล้วงานนี้ใช้ความนิ่งสงบเขาเรียกสยบความเคลื่อนไหวไม่ได้
อยู่นิ่งไม่ได้นะครับ สู้ให้ถึงที่สุดแล้วปล่อยเขาชนะก็ได้ผมไม่ว่ากัน
เกมนี้ยังอีกยาวนะคะต้องติดตามกันดู
<laughs> ให้เขาชนะก็ได้คือผมอยากรู้จริงๆกับคน ที่บอกว่าเป็นแสนๆที่มาเนี่ย
อืม
ผมถามว่าต้องการอะไร คุณต้องการอะไรแน่
ค่ะ
ที่มาคือกันทั้งหมดเนี่ยโอเคบางคนบอกว่ามีประชาธิปไตยแต่ผมถามจริงๆต้องการอะไร
อืม
ไม่ตอบอะไรไม่ได้นี่คุณต้องการประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลคุณต้องการรัฐประหารคุณต้องการปิดประเทศคุณต้องการนายกพระราชทานคุณต้องการ ระบอบอะไร คุณตอบมาสิไม่เห็นมีอะไรเลย เพราะคุณไม่เอาการเลือกตั้งนี่คุณตอบอะไรได้ล่ะ คุณจะนำประเทศไปทางไหนไม่มี มีแต่มาร้องเพลงรักเธอประเทศไทยอะไรแบบเพ้อเจ้อซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามีจิตใจที่ดีผมชื่นชมนะแต่ทำไมว่าไม่หาทางออกที่ถูกล่ะใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะติดตามหมากเกมนี้
ครับ
นะคะน่าสนใจขอบคุณคุณใบตองแห้งค่ะ